สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับติดตามชมข่าวภาคค่ำของช่อง 7 HD ช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายคารอล นาฟรอสกี้ในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปแลนด์คนใหม่วันที่ 6 สิงหาคม 2568 พระท่านนายคารอล นาฟรอสกี้ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปแลนด์กรุงวอร์ซอในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปแลนด์ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จในภาระหน้าที่ความรับผิดชอบแห่งรัฐทุกประการเพื่อสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองสืบไปของประเทศและประชาชนชาวโปแลนด์การที่ท่านได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นอย่างแท้จริงถึงความไว้วางใจและความเชื่อมั่นที่ประชาชนมีต่อความเป็นผู้นำและนโยบายของท่านตลอดระยะเวลากว่า 5 ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันประเทศไทยและสาธารณรัฐโปแลนด์มีความมุ่งมั่นร่วมกันอย่างใกล้ชิดเสมอมาเพื่อส่งเสริมสัมพันธไมตรีอันดีตลอดจนพัฒนาและกระชับความร่วมมือในหลากหลายด้านอันยังประโยชน์ร่วมกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยการสนับสนุนของท่านและความตั้งใจมั่นร่วมกันเราจะเดินหน้าต่อไปในการเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนที่สำคัญทั้งในด้านการค้าการลงทุนการเกษตรการศึกษาและวิทยาศาสตร์เพื่อประโยชน์สุขและความเจริญก้าวหน้าของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายภายในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานสิ่งของแก่นักเรียนคณะครูบุคลากรและเจ้าหน้าที่เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม 2568 วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงอินทิราพลธรเป็นประธานเชิญหนังสือ ยา อุปกรณ์กีฬา เครื่องทำน้ำเย็น และสิ่งของที่จำเป็น รวมทั้งไอศกรีมพระราชทาน ไปมอบแก่นักเรียน คณะครู บุคลากร และเจ้าหน้าที่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชา เขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครจำนวน 2,314 คน โอกาสนี้นักเรียนคณะครูบุคลากรและเจ้าหน้าที่ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีพระแม่ไทย เพื่อแสดงความจงรักภักดี โรงเรียนนวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชาเป็นหนึ่งใน9โรงเรียนที่กระทรวงศึกษาธิการจัดตั้งขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา5รอบ 12 สิงหาคม 2535 ได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงว่านวมินทราชินูทิศต่อมาเปลี่ยนชื่อตามที่ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตเป็นโรงเรียนนวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชา ปัจจุบันเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 แบบสหศึกษา มีนักเรียน 2,154 คน จากนั้นเชิญหนังสือยาอุปกรณ์กีฬาเครื่องทำน้ำเย็นสิ่งของที่จำเป็นและไอศครีมพระราชทานไปมอบแก่นักเรียนคณะครูบุคลากรและเจ้าหน้าที่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าเขตสะพานสูงกรุงเทพมหานครจำนวน 3,090 คน โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าตั้งขึ้นเมื่อปี 2535 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 12 สิงหาคม 2535 เดิมชื่อโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า 2 ปัจจุบันเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 แบบสหศึกษา มีนักเรียน 2,850 คน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานดอกไม้และตะกร้าสิ่งของแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้ที่โรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธินอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชำนาญชื่นตาผู้ราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกนพดลโพสีอุ่นสิบเอกเจษฎากรอินจูพลทหารอภิวัฒน์โพสีสุขและพลทหารชินวัฒน์พาลีบัตรกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลและครอบครัวอย่างหาที่สุดไม่ได้ และวันนี้ที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกอำนาจวงศรีวอ สิบเอกประกรณ์เกียรติวันสืบพลทหารสรัญยามประสงค์และพลทหารจารุเดชสิริทัศนัยกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่กำลังพลและครอบครัว
องคมนตรีบรรยายพิเศษในหัวข้อโครงการหลวงการพัฒนาเชิงพื้นที่อย่างยั่งยืน ที่ห้องประชุม At Work ชั้น 3 อาคาร The Office of Central World พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง
เข้ากับการพัฒนา ทุกปีที่ผ่านมานะคะ
บรรยายพิเศษในหัวข้อโครงการหลวงการพัฒนาเชิงพื้นที่อย่างยั่งยืนในงานสัมมนาก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงเพื่อเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนแก่ผู้บริหารระดับสูงและผู้นำองค์กร
เซ็นทรัลพัฒนาเราก็เดิน เป็นอย่างไร ก็ขอขอบคุณที่เลือกเข้ามาดูงานและศึกษางานกับเรา
จากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเพื่อถ่ายทอดแนวคิดและหลักการทำงานโครงการหลวงในการขับเคลื่อนงานพัฒนาตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรบนพื้นที่สูงให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนโดยยึดหลักเข้าใจเข้าถึงพัฒนาและน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ การดำเนินงานโครงการหลวงเป็นการทำงานแบบมุ่งเป้าบนความเชื่อมโยงอย่างครบวงจรจากต้นน้ำถึงปลายน้ำโดยคำนึงถึงผลกระทบในทุกมิติตลอดห่วงโซ่อุปทานเน้นส่งเสริมงานวิจัยพัฒนาและตลาดที่เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมนำไปสู่โครงการหลวงโมเดลต้นแบบการพัฒนาทางเลือกอย่างยั่งยืนเพื่อสืบสานต้นแบบการบูรณาการองค์ความรู้การพัฒนาความสำเร็จไปยังศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแห่งแรกในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อแก้ปัญหาพื้นที่ฝิ่นผืนสุดท้ายของประเทศและสถานีวิจัยการเกษตรและพัฒนาโครงการหลวงโนนดินแดงจากที่สูงสู่ที่ราบสูง
องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 49 จังหวัดตราด พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 49 อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเดิมชื่อโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ตราดสร้างขึ้นมาปี 2541 เป็นโรงเรียนในพระดำริภายใต้โครงการทับทิมสยามสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเป็นโรงเรียนขนาดเล็กสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษรองรับเด็กด้อยโอกาสทางการศึกษาในพื้นที่รอยต่อชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่ภาคตะวันออกปัจจุบันเปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 177 คนในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยกระเป๋านักเรียนผ้าห่มและอุปกรณ์กีฬาไปมอบแก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจด้วย โรงเรียนดำเนินงานตามแผนการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีคุณภาพมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถทั้งด้านวิชาการและทักษะอาชีพเพื่อให้ผู้เรียนรู้สึกเพลิดเพลินมีความสุขสนุกกับการทำกิจกรรมขณะอยู่ในโรงเรียนเพื่อสนองพระบรมราโชบายทางด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการส่งเสริมให้เด็กได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงเน้นการเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติมีจิตสาธารณะรู้รักสามัคคีอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดน่าน ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายบัญชาเตชะสกุลรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 1,100 ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดน่านเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น จังหวัดน่านประสบเหตุอุทกภัยรุนแรงเนื่องมาจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนวิภาก่อให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและดินสไลด์ทำให้บ้านเรือนพื้นที่การเกษตรและระบบสาธารณูปโภคได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างสร้างความเดือดร้อนแก่ราษฎร 14 อำเภอ 48 ตำบล 695 หมู่บ้านกว่า 40,000 ครัวเรือน โอกาสนี้เชิญพระกระแสทรงห่วงใยไปกล่าวเป็นเพื่อสร้างขวัญกำลังใจอย่างความซาบซึ้งและสำนึกในพระกรุณาธิคุณต่อประสบนิกรจังหวัดน่านเป็นล้นพ้น
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดพิธีมอบเงินและทุนการศึกษาให้แก่โรงเรียนและนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ศาสตราจารย์พิเศษสุรเกียรติเสถียรไทยรองประธานกรรมการที่ปรึกษาและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นประธานในพิธีมอบเงินและทุนการศึกษาให้แก่โรงเรียนและนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยโครงการฟื้นฟูชุมชนบรรเทาทุกข์บำรุงสุขให้ยั่งยืนโดยมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยณหอประชุมทัศมุนีโรงเรียนเบญจมราชูทิศอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ตามที่จังหวัดนครศรีธรรมราชได้ประสบเหตุอุทกภัยช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม 2567 ส่งผลให้สถานศึกษาหลายแห่งได้รับความเสียหายหนักทั้งต่ออาคารสถานที่วัสดุอุปกรณ์การเรียนการสอนและส่งผลกระทบโดยตรงต่อนักเรียนและบุคลากร มูลนิธิได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือภายใต้โครงการฟื้นฟูชุมชนบรรเทาทุกข์บำรุงสุขให้ยั่งยืนโดยมอบเงินสนับสนุนให้แก่โรงเรียนที่ได้รับผลกระทบโดยตรง 12 แห่ง แห่งละ 100,000 บาทประกอบด้วยโรงเรียนวัดมะม่วงตลอดโรงเรียนบ้านบางนกวักโรงเรียนวัดปากควรโรงเรียนวัดบางคุระโรงเรียนวัดเกาะจากโรงเรียนนพิตามวิทยาโรงเรียนโสพลคณาภรณ์โรงเรียนนางเอื้อยวิทยาโรงเรียนสตรีปากพนังโรงเรียนสิชนคุณาทานวิทยาโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์นครศรีธรรมราชและโรงเรียนพิปูสังครักษ์ประชาอุทิศพร้อมมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่ครอบครัวเดือดร้อนจากอุทกภัยจำนวน 60 ทุน ทุนละ 20,000 บาท ที่ผ่านมามูลนิธิได้สนับสนุนโครงการฟื้นฟูด้านโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นได้แก่การก่อสร้างทางเท้ายกระดับให้โรงเรียนบ้านบางนกวักเพื่อแก้ปัญหาการเข้าออกโรงเรียนในช่วงน้ำท่วมการปรับปรุงซ่อมแซมบ่อกรองตะกอนของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์เพื่อให้มีน้ำสะอาดสำหรับอุปโภคบริโภค
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 สิงหาคม 2568 นอกจากนี้ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 สิงหาคม 2568 ท่านนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store